ละศาสนา 2500 วัดก็มีแต่หลวงตา พอเป็นเจ้าได้เฝ้าอยู่ หายาคูยาสา พระหนุ่มๆแน่นๆ ถึงเณรน้อยบ่ค่อยมี ละคิดต่อพระบวชใหม่ บ่ได้จักเด้อกี่มื้อ พระสึกออกลาศีล ฟ้าวนำการนำงาน ย้านแต่เงินเอ้ยบ่พอใช้ โยมผู้ไปกินทานก็บ่ใส่หงเหลื่อมบ่หน้าตาคือแต่เก่า ไปจังหันจังเพล มีแต่พ่อออกเฒ่า มีแต่แม่ออกเฒ่า บ่คือเขาแต่เก่าหลังเอ้ย เป็นนำหยังล่ะพี่น้อง เป็นนำพระคือนำโยม เบิ่งแล้วสมพอกัน ทั้งวัดวาและทางบ้าน โยมบ่ไปกินทานบ่เหลื่อมใส หลวงตาเฒ่าก็พอมีอยู่บ้างแน่ และส่วนหลวงตาแก่แก่ ก็ควรมองเบิ่งข้างเจ้าของบ้างเป็นจั่งใด